สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปต้มคากิค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะ ไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา ค่ะ วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำพะโล้ อันนี้เขาเรียกคากิเนาะ คากิแบบนี้เลยนะ เป็นขา ถ้าว่าที่เขาขายถูกอ่ะ เขาจะใช้แค่ข้อตรงนี้เนาะ แต่ว่ามันไม่มี มันมีแต่ยกขาแบบนี้ อันเนี้ยสามขามันจะอยู่ที่กิโลกว่าค่ะ เจ๊วุ้นก็จะขายตามราคาขาเขาเนาะ จะขายตั้งแต่ 40 45 50 ขึ้นไปนะ ขายสามราคาค่ะ อันนี้เราจะพามาทำเนาะ ต้มพะโล้คากิค่ะ แบบที่ขายกันเนาะ เหมือนขาหมูอะต้มขาหมูอะอันเนี้ยต้ม อันนี้เราจะต้มคากิ วิก่อนที่เราจะนำไปต้มนะ เราจะน้ำส้มค่ะ น้ำส้มกับเกลือนะ เทใส่ลงไปเลย เปิดน้ำใส่ด้วยค่ะ เปิดเบาๆมันจะกระเด็น ใส่แบบนี้เพื่อล้างคาวนะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวค่ะ เกลือใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างนี้เลยนะ เกลือใส่ลงไปสัก2 ถุง ถ้าเราไม่ล้างอย่างนี้มันจะเหม็นคาวนะ ล้างก่อน ทำพวกหมูนะ ถ้าเราล้างได้มันจะดีมากค่ะ ไม่ค่อยคาวนะ ล้างความคาวเขาออก ตรงไหนที่มันแบบว่าสกปรกมากๆ ถูค่ะ ตัดเนาะดึงออกเลยนะ อย่างนี้เป็นพวกแบบว่านั่นหนังๆเขาอะค่ะ ล้างออกตามซอกนิ้วอย่างเงี้ย แบบนี้เลยนะ ดูจะขายเป็นขาเลยนะวันนี้ ขึ้นเตาเลยให้ดู ถ้าใครสนใจอยากเอาไปขายเนาะทำขายอย่างเงี้ย ล้างแบบนี้ให้หมดเลยนะคะ พอเราล้างเกลือน้ำส้มเสร็จแล้วนะ เราก็ล้างน้ำเปล่านะคะ เหมือนเดิมเลยของเจ๊วุ้น3 รอบ หลังจากที่เราล้างขาหมูเสร็จแล้ว เราก็วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ พักไว้เนาะ เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยค่ะ เราจะทอดขาหมูกันเนาะ ถ้าทำสูตรนี้เจ๊วุ้นจะทอดนะ เป็นเหมือนทำขาหมูพะโล้ราดข้าวนั่นแหละ สูตรนี้ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกขาเล็กขาใหญ่ เราจะทอดก่อนค่ะสูตรนี้ เป็นพะโล้ขาหมูนะ นี่ค่ะ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนดีนะ ใส่ขาหมูลงไปเลยค่ะ ทอดไปให้หมดเลยค่ะ ทอดพอให้หนังเขาแบบว่ามีความแบบว่าเหมือนแบบก้านๆนิดนึงค่ะ เจ๊วุ้นจะพามาต้มขาหมูนะ เราเรียกต้มขาหมูเนาะ นี่ขายเป็นขาแบบนี้เลยค่ะ เจ๊วุ้นได้มากิโลละ 59 บาทนะ เจ๊วุ้นขายแบบยกขาค่ะ เหมือนกันนะ แต่นี่เราจะไปตุ๋นก่อนเนาะ ขายยกขาแบบนี้เลยค่ะ ขาละ 40 กับ 50 นะ 40 45 50 ค่ะ แล้วแต่ใครจะเลือกเนาะ ขาใหญ่ขาเล็กนะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ นี่ไม้พะโล้แบบนี้นะ แล้วก็มีดอกจันนี่ค่ะ โป๊ยกั๊กหรือว่าดอกจันค่ะ แล้วนี่ผักชี กระเทียม อันนี้ข่าค่ะ อันนี้พริกไทย น้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือ รสดีค่ะ อันนี้ผงนัวใครไม่กินไม่ใส่นะ เจ๊วุ้นใช้คนอร์ 4 ก้อนค่ะ ซอสหอยนี่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะ อันนี้ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลา ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นซีอิ๊วขาวเนาะ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะ จะใช้ยี่ห้ออะไรนะ เจ๊วุ้นใช้ยี่ห้อนี้เนาะ นี่ค่ะ เราจะเตรียมน้ำตาลทรายไปด้วยนะคะ 4 ขีดนะ น้ำตาลทรายเนาะ เครื่องปรุง ก็เครื่องปรุงก็อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีผักให้ลูกค้าด้วยนะ นี่คะน้าค่ะ หลังจากที่มันเปื่อยแล้วเราจะนำคะน้าไปจุ่มกันเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักกาดดอง เจ๊วุ้นซื้อเป็นหัวแบบนี้เลยนะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะ เปิดไฟค่ะ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะ เราก็จะเอานำขาหมูค่ะ ที่เราทอดแล้วนะ ใส่ลงไปเลยในน้ำก่อนที่เราจะปรุงนะคะ ใส่ขาหมูลงไปก่อนเลย เรียงเลย เรียงขาหมูของเราให้เต็มเลยค่ะ น้ำไม่พอเราจะเติมน้ำนะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำเราก็ดูก่อนค่ะว่ามันระดับน้ำอยู่แค่ไหนเนาะตอนนี้ ใส่ลงไปเลย กดเขาลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปให้ได้แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นก็จะเริ่มปรุงกันเลยนะ อันดับแรกเราก็จะใส่คนอร์ลงไปก่อนเลยค่ะ 4 ก้อน ไม้พะโล้กับโป๊ยกั๊กค่ะ ลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็จะนำข่าใส่ลงไปด้วยค่ะ ข่าเนี่ยเราหั่นเป็นแง่งๆอย่างนี้นะ เป็นซี่ๆแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกระเทียมพริกไทยมาตำ ใส่ลงไปเลย ใส่ได้แบบนี้แล้วเจ๊วุ้นจะใส่เกลือนะคะ2ช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปก่อน อย่าเพิ่งใส่เค็มเยอะนะ เดี๋ยวเราไปปรับอีกทีเนาะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเจ๊วุ้นก็จะใส่น้ำตาไอ้นี่ค่ะ ผงนัว2ช้อนชา แบบนี้ใส่ลงไป ใส่ตัวนี้ด้วยนะ ซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้เราจะตุ๋นเลยนะ ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ ถ้าเขาจะเปื่อยจริงๆก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะ ก็แล้วแต่ขาเขาหนังแก่หนังอ่อนเนาะ หนังแบบว่าได้หมูแบบเพศไหนมาเราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้เดือดก่อนนะ เราค่อยหรี่ไฟลง เสร็จแล้วเจ๊วุ้นก็จะใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวนี่เราจะใส่2ทัพพีนะ ใส่ลงไปเลย ประมาณ2ทัพพีค่ะ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาประมาณสัก3ช้อนโต๊ะก่อนนะ เพราะเมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วเนาะ ใส่น้ำปลาไปด้วย ใส่3ช้อนโต๊ะ ความเค็มเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเนาะ ซีอิ๊วขาวนี่เราจะใส่ประมาณ1ช้อน 1ช้อนไอ้นี่เลย ทัพพี 1ทัพพี ด้วย1ช้อน ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราจะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำนี่เราก็ใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันไม่ดำยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาใส่กันอีกทีเนาะ ซีอิ๊วดำ บีบใส่ไปเลย อันนี้สองทัพพีอย่างนี้ก่อน ลองดูน้ำก่อนนะ ค่อยๆใส่ค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สี มันจะไม่สวยนะ มันจะดำเกินไป ประมาณ2ทัพพีพอก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าสีมันไม่สวยยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันอีกทีเนาะ อันนี้เราตุ๋นเข้าไปก่อนแบบนี้ก่อน น้ำตาลยังไม่ใส่นะ เพราะว่าน้ำตาลมันจะไปรัดเนาะ ใส่น้ำตาลที่หลัง เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะ เมื่อกี้ใส่คนอร์ แต่ว่าเจ๊วุ้นจะใส่รสดีด้วยนะ ประมาณ2ช้อนเหมือนกัน เท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะตุ๋นเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เรื่อยๆเลยนะ สักประมาณ สัก45นาที เจ๊วุ้นจะมาใส่น้ำตาลนะ ใส่ที่หลัง น้ำตาลนะ นี่ค่ะ ก็เราจะใช้น้ำตาลประมาณ200กรัมนะ น้ำตาล200กรัมค่ะ น้ำส้มสายชูประมาณ400กรัมค่ะ น้ำตาล200นะ น้ำส้มสายชู400กรัม แล้วก็เกลือช้อนครึ่งค่ะ พริกจินดาแดงค่ะ อันนี้อยู่ประมาณที่2ขีดนะ กระเทียมค่ะ20ขีด อันนี้เราจะไปปั่นรวมกันนะ พริกกระเทียมนะ ไปปั่น แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็เกลือเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ แหลกหยาบแค่ไหนก็ตามนั้นเลยเนาะ เทน้ำส้มที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย บางทีน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย ยี่ห้อแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะ ความเปรี้ยวเนาะ ของเจ๊วุ้นขอเพิ่มน้ำส้มอีก น้ำส้มเป็นประมาณ 5 ขีดเนาะ ใส่ลงไปเลย 500 กรัม รวมเบ็ดเสร็จเลยนะ 500 กรัม นี่ค่ะ พอเริ่มได้ที่แล้วนะ เจ๊วุ้นก็จะเติมน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายเจ๊วุ้นใส่ 10 ช้อนโต๊ะนะ 10 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะมีนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้ถุงนี้ครึ่งกิโลนะ เจ๊วุ้นจะใส่ประมาณ 4 ขีดค่ะ ใส่ลงไปเลย คั่วเนาะ ใส่ไปประมาณ 4 ขีดนะ ใส่ไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวเขาต่อไปอีกนะ จนกว่าเขาจะเปื่อยดีเนาะ นี่ค่ะ เราก็ตุ๋นมาได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เริ่มจะได้ที่เหมือนกันแหละ อีกสักพักนึงอะเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็เอามาตั้งเตาถ่านแล้วนะ เจ๊วุ้นเอามาตั้งโชว์หน้าร้านเนาะ อันนี้เจ๊วุ้นหั่นผักกาดดองให้เป็นแบบนี้นะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนาะ และเอาน้ำขาหมูนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราจะไปต้มที่เตากันค่ะ ใส่ไปแบบนี้นะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เราก็มาตั้งที่เตาแก๊สเลยเนาะ แล้วต้มน้ำขาหมูของเรากับผักดองให้เข้ากันเลย นี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ เจ๊วุ้นก็มีแบบนี้ เมื่อก่อนเจ๊วุ้นเคยขายเนาะ เลยมีอุปกรณ์ตัวนี้ เราก็จะตั้งขึ้นไว้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะ ขายเป็นขายกขานะ ขาเล็กก็ 40 ค่ะ 40 50 เนาะ แล้วแต่เลยไซส์นะ เราก็เลือกเอาขาที่มันแบบเปื่อยๆอ่ะ เล็กๆก่อน มันจะเปื่อยกว่า แบบนี้ค่ะ ลูกค้าเขาต้องการไซส์ไหนเขาก็จะบอกเนาะ เราจะมาขายเท่ากันไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันค่ะ ขาใหญ่เราก็จะแยกไว้เนาะ ขึ้นประมาณนี้ค่ะ ขึ้นไว้เลย ขึ้นไว้ให้หมดเลยนะคะ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เจ๊วุ้นก็เอาขาหมูขึ้นหมดแล้วนะ 20 ขาเนาะ แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะเอาคะน้าค่ะ ใส่ลงไปในน้ำเลย แล้วก็จะต้องมีที่หนีบแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เตรียมที่หนีบไว้ด้วยนะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ ลวกให้แบบว่ามีความเขียวๆหน่อย ไม่ต้องลวกนานมากนะ น้ำเดือดๆเนาะ เอาขึ้นไว้ค่ะ พาดไว้แบบนี้เลยนะ เพื่อความสวยงามเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มขาหมูคากิเนาะ เจ๊วุ้นก็มาต้มให้ดูแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ไปแล้ว